Ble, able able สามารถ act act afraid afraid กลัว age age agree agree เห็นด้วย all all ทั้งหมด among among ระหว่าง Ang le, angle angle animal, animal animal any any ใดๆเลยอ่ะ apple apple arrive arrive มาถึง w e s w e s ขณะที่เรากับ baby baby เด็กที่รัก bad bad เลว บ,บงแบงธนาคารบาร์เบอร์บาร์เบอร์ช่างตัดผมเบสิกเบสิกพื้นฐาน B B เป็นอยู่คือเบเบมี beautiful beautiful สวยเบสเบสเตียงบิคินบิคินเริ่ม belief b e l i e เชื่อเบสไซด์เบสไซด์ข้างข้าง between b e ระหว่าง bike b จักรยาน บจเบจส่วนบลั๊กบลั๊กช่วงตึกบลูบลูสีฟ้าบอดี้บอดี้ร่างกายบุ๊กบุ๊กหนังสือบาตอมบาตอมก้นส่วนล่างแบนจ์แบนจ์กิ่งสาขาไบรท์ไบรท์สว่างฉลาดบรอดบรอดกวา build, build, ้างบิลบิลสร้างบัตบัตแต่บัตเตอร์บัตเตอร์เนย์บายบายซื้อเทาเทาเรียกโทรแคนาล แคนาลคลองคอร์ดคอร์ดคอดแครแค่ห่วงใยญ่คอร์ดคอร์ดแมวเซนเ,เ,เตอร์เซนเตอร์ศูนย์กลางเชเชเก้าวีคาแรคเตอร์คาแ e คเตอร์บุคลิกลักษณะชีฟชีฟราคาถูกชีฟชีฟหัวหน้าชูสชูสเลือกเคล е มเคลมอ้างคลีคลีคลสายชัดเจนคลาร์กคลาร์นาฬิกาคลอสคลอสเสื้อผ้า คอสคอสฝั่งนักเรียนคอฟฟี่คอฟฟี่กาแฟคาเล็กคาเล็กสะสมคาลัมคาลัมคอลัมคา,าเมนคาเมนธรรมดาคอม plete คอมพ l e t e สมบูรณ์ connect c o n n e c เชื่อมต่อ c o n เทนค c o n ทนบรรจุ control control ค,ค,ค,ควบคุมคูคูเยน็น co co ข้าวโพส c o r r e c อเ o r r e ถูกต้องขาต t น n าต r นผ้าฝ้าย คาวคาวนับคอสคอสหลักสูตรอรอคาวคาววัวครับครับผลผลิตคลาสคลาสข้ามคลายคลยร้รองไห้คัดคัดตัดดังเคอร์ดังเคอร์อันตรายดัลเตอร์ดัลเตอร์ลูกสาวดีลดีลข้อตกลงเดดเดดความตายดีฟดีฟลึกเดนทิสเดนทิสหมอฟันดีสคริปตดีสคริป บรรยายดีไซน์ออกแบบเดทเทอร์มีนตัดสินใจ, dictionary, dictionary, จนดิกชันนารีผลงานนุกรมแตกต่าง difficult, difficult, ยาก Direct Direct ตรง Discuscus discuss, อภิปราย divide divide แบ่งดดููทำ dog, dog, สุนัขประตูดาวดาว,าวลง ฝันด,ด,ดื่มรรดร่มดื่มดื่มดรามด,ดื่ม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 ดื่หดื่มง่มดื่มดื่มดื่าง h, h ่แต่ละ early early แต่เช้า e a r ่ h e a ่ t h โลก his มดื่มดืะมดื่มดื h, h, ออกดื่มดื่ม่มดื่กดื่มดด ไฟฟ้า e mt p y e mt p y ว่างเปล่า enemy enemy ศัตรู engine engine เครื่องยนต์ enter enter เข้า e specialy l e specialy l โดยเฉพาะ evening evening ตอนค่ำ ever ever เคย exact exact ที่แท้จริง e x c e p t e x c e p t ยกเว้น express express คาดหมาย i i ตา face face หน้า f a k e f a k e ยุติธรรม f a l ส์ฟอลส์ตกฟาร์เมอ f a ส m e r s มีชื่อเสียงฟาฟาไกลฟา far ร์เมอร์ฟาร์เมเกษตรกรฟาเดอร์ฟาเดอร์พ่อฟีฟีกลัวฟีสฟีสป้อนอาหารฟีสฟีสเท้าฟ f สฟ l สทุ่งนาไฟต์ไฟต์ต่อสู้ฟิลฟิลเติมไฟแนลไฟแนลสุดท้ายไฟไฟดีฟิงเกอร์ finger, นิ้ว fire, fire ไฟ fish, fish ปลา five, five ห้า flat, flat เรียบแบน flow, flow ผืน flower, flower ดอกไม้ follow, follow ติดตาม food, food อาหาร fork, fork สำหรับ forest, forest ป่า foam, foam รูปแบบ forward, forward ไปข้างหน้า fresh, fresh สดใหม่ friend Friend, เพื่อนเพื่อนอฟรานฟรานด้านหน้าฟูมฟูมเต็มฟันนี่ฟันนี่ตลกคาเดนคาเดนสวนคาเดอร์คาเดอร์รวมกันเคฟเคฟให้เคลเคลเด็กหญิงคิฟคิฟให้คลาสคลาดดีใจคลาสคลาสแก้วคลาสิสคลาสิสแว่นตาโกโกไปโกโกเป้าหมาย คูดคูดดีคอดคอได้รับคาเวนคาเวนปกครองกรานกรานยิ่งใหญ่คลาสคลาสหญ้าเกรเกรสีเทาเกรเกรยิ่งใหญ่กรีนกรีนสีเขียวกรวกรเติบโตเคสเคสดาว้าย้ายไกด์นำทางทันทันปืนฮาฟฮาฟครึ่งหานฮานมือหานซัม ฮานซัมหลอฮาพอนฮาพอนเกิดขึ้นแฮปปี้แฮปปี้มีความสุขฮาร์ดฮาร์ดยากฮีฮีเขาเฮตเฮดหัวเฮลทีเฮลทีมีสุขภาพดีฮีฮีได้ยินฮีทฮีทความร้อนอนอเฮลวี่เฮวี่หนักเฮลเฮลช่วยเฮอเฮอหลอนอฮีฮีที่นี่ไฮไฮสูงเฮล เทลเนินเขา him him เขา his his ของเขา history history ประวัติศาสตร์ h o โฮ h o ฮดถือ h โฮ h โฮดรู hope hope ความหวัง horse horse มา้า hospital hospital โรงพยาบาล how how อย่างไร huge huge ใหญ่โต human human มนุษย์ hundred hundred ร์ร้อยออก hunger ทังเคอร์ความหิวเฮรีเฮรีรีบฮัสเบรนส์ฮัสบสามีไอเดียไอเดียความคิดอินอินนานคลูดอรวมอินดิ a t e อ n d ด c a t e แสดงให้เห็นอ n d ดัส r ร i n d u ดัส y อุตสาหากรรม In นเซ็กต์็กมลอินส t ต n t นสทันที Instrument s i n น t ต u m e n t ์ Instr uments, Instr uments, เครื่องมือ i อ l ร์กเอิรัน จับจับงาน o จ n j จ i n เข้าร่วมจ g าชจ d าชตัดสินจัม p j จัม,จมกระโดดจ u s t จ u s t พ่องจ่ขายขายชนิดใจดีคิงคิงราชาโนโนรูล้านล้านแผ่นดินแรงเก e l แรงเก g e ภาษา large large ใหญ่ l a s t l a s t สุดท้าย l a u g e l a u g e หัวเราะ large l a r g ขี้เกียจ list list นำ learn learn เรียนรู้ left left ซ้าย legs legs ขา lemon lemon มะนาว letter letter จดหมาย level level ระดับล line line เสน list, ้น list list รายการ listen listen ฟัง ลฟ์ไลฟ์อาศัยอยู่โลเคชันโลเคชันที่ตั้งลังลังยาวลุกลุกมองลัฟลูฟรักโลโลตาเมนเมนสำคัญแมนแมนผู้ชายมาคิดมาคิดตลาดแมชแมชคู่กันมาติเรียลมาติเรียลวัสดุมีนมีนหมายถึงมีสมีสพอเม,เมทาดเมทา้าวิธีการ ไม้ไม้อาจจะมิลลิออนมิลลิออนล้านไม้ไม้จิตใจมิสมิสคิดถึงมันนี่มันนี่เงินมังกีมังกีลิงม้านม้านเดือนนอมอร์นิ่งมอร์นิ่งตอนเช้ามาเดอร์มาเดอร์แม่มาวทอนมาวทอนภูเขาเมาส์เม้าส์หนูมาส์เมาส์ปากมิวสิกมิวสิกดนตรีมัสมัสต้องไม้ไม้ ของฉัน name name ชื่อ nation nation ชาติ natural natural ธรรมชาติ need n e e กล้ย need need ต้องการ n e v g r n e i g r เพื่อนบ้าน never never ไม่เคย new new ม่ next n e t ถัดไป night night กลางคืน nine nine เก้า do do ไม่ noise noise เสียง นอตนอตทิศเหนือนอสนอสจมูกนอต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 ติงน็อตติงไม่มีอะไรออบเจกออบเจกวัตถุนักเรียนโอเชียนโอเชียนมหาสมุทรออฟอฟิศออฟฟิศสำนักงานเอลโอล,โอลน้ำมันโอดโอดเก่าวันวัน,วนครั้งหนึ่งวันวัน,วนหนึ่งอัพสิทร์อัพสิทร์ตรงข้ามพอเรนต์พอร์เรนต์สีสม้มอ,ออเดอร์ออเดอร์ สั่งเป้าเป้าออก over over เหนือโปนโปนเป็นเจ้าของ part part ส่วน part p a อดีต past past เส้นทาง patient patient คนไข้ person person บุคคล picture picture ภาพ piece piece ชิ้น place place สถานที่ play play เล่น point point จุด position position ตำแหน่ง Post man, post man. p โพสแมนโพส m มนบุรุษไปรส์นีพาวพาปอนพรีเพพรีเพเตรียมควิกควิกเรวขวายต e ขวายต์เงียบเรนเรนฝนเรสเรสยกริชริชเติมริชริชอ่านร e เมมเบอร์ริเมมเบอร์จำ Required, Required, ต้องการ rice rice ข้าว rich rich รวย rise rise ขี่ river river แม่น้ำรอ c k r o ถนนนอรักรักหิน root root ร,ร,ราก rope r o p เชือก rose rose กุหลาบ blue blue กด save save ปลอดภยัย s a i l s a i l แล่นเรือ save save ช่วยชีวิต school school โรงเรียน see see เห็น เศดเศษเมล็ดเซลเซลขายเซตเซตจัดเชฟเชฟรูปร่างชายชายส่องแสงชิปชิปเรือใหญ่เชิ้ตเชิเสื้อเชิ้ตชูชูรองเท้าชับชารร้านค้าชุดชุดควรจะโชว์โชว์แสดงสาซสายด้านนักเรียนสิงเกิลซิงเกิลโสดซิกซ์ิก์หกสกินสกินผิวหนัง สลิปสลิปนอนสโมลสโมลเล็กสโนว์สโนว์หิมะซันซันลูกชายซาริซาริเสียใจสเปซสเปซพื้นที่สปีชสปีชคำพูดสเปนสเปนใช้เวลาเงินสแตนสแตนยืนสเตปสเตปรัดสเีมสเีมไอน้ำสเตปสเตปก้าวสโตนสโตนหิน S Stop s t หยุด Straight s t ตรง Strange Strange แปลก Strong s t r แข็งแรง Student s t u d e n t นักเรียน Silpy s i l ิ y ตงวง s u c c ซ e d ซ u c c e e d สำเร็จ Success Success ความสำเร็จ Sugar Sugar น้ำตาล s u g g e s แนะนำ Sun Sun พระอาทิตย์ Supply s u แจกจ่าย Surface Surface พื้นผิว Surprise! Surprise! ความแปลกใจ System! System! ระบบ Take! Take! Out! T! T! Char! Teach! Teach! สอนอ Tell! Tell! บอก Test! Test! การทดสอบอ